สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อริน ดี ไอ วาย นะคะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ การนำอัลมอนด์ไปแช่น้ำกับไม่แช่น้ำก่อนรับประทาน แตกต่างกันอย่างไรห้ามพลาดค่ะ อัลมอนด์นะคะเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุและใยอาหาร อีกทั้งยังมีกรดไขมันจำเป็นที่ช่วยเพิ่มระดับไขมันดี หรือ เอช ดี แอล ในร่างกายได้อีกด้วย เพราะเหตุนี้เองจึงทำให้อัลมอนด์นะคะมีคุณสมบัติช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ และต้านอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุของโรคต่างๆได้ รู้ไหมคะว่าการทานอัลมอนด์ให้ได้รับประโยชน์ เราควรนำอัลมอนด์ดิบไปแช่น้ำก่อนทานค่ะสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเขาจึงต้องนำอัลมอนด์ไปแช่น้ำก่อนรับประทาน คำตอบก็คืออัลมอนด์เป็นธัญพืชที่มีเยื่อหุ้มหนา ซึ่งก็คือเปลือกสีน้ำตาลนั่นเอง ซึ่งเปลือกอัลมอนด์นะคะก็จะมีเอนไซม์หลายชนิดเช่น phytic acid โพลีฟีนอล หรือแทนนิน ที่ช่วยปกป้องเมล็ดไม่ให้ย่อยสลายด้วยวิธีทางธรรมชาติค่ะ แต่ว่าเจ้าเอนไซม์ phytic acid นะคะก็มีความสามารถในการจับกับแคลเซียม แมกนีเซียม ทองแดง และเหล็ก ที่อยู่ในระบบลำเลียงอาหารของเราค่ะ ทำให้การดูดซึมอาหารต่างๆ จากถั่วเปลือกแข็งไม่มีประสิทธิภาพค่ะ และนี่ก็เป็นสาเหตุนะคะว่าทำไมเราจึงต้องนำอัลมอนด์ไปแช่น้ำค้างคืนไว้ก่อนทานค่ะเพราะว่าเราต้องการที่จะให้น้ำนะคะ มาชำระล้างสารเหล่านี้ออกไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้ำก็ยังช่วยทำลายกลูเตน และสร้างเอนไซม์ที่มีประโยชน์ทำให้ร่างกายสามารถย่อยโปรตีนได้ง่ายขึ้นค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ การนำอัลมอนด์ไปแช่น้ำไว้หนึ่งคืน ก็จะทำให้อัลมอนด์ปล่อยเอนไซม์ไลเพสออกมาซึ่งเอนไซม์ชนิดนี้นะคะ ก็จะไปช่วยทำให้ร่างกาย สามารถย่อยสลายไขมันชนิดไม่ดีต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ อัลมอนด์ที่นำไปแช่น้ำไว้นะคะ ก็จะมีลักษณะอ่อนนุ่ม ทำให้ระบบย่อยอาหารไม่ต้องทำงานหนัก เพราะอัลมอนด์จะถูกย่อยได้ง่ายขึ้นค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ อัลมอนด์ดิบที่ไม่ได้ผ่านการแช่น้ำ เมื่อทานเข้าไปแล้วก็จะมีอาการท้องอืด ทั้งนี้เป็นเพราะว่าอัลมอนด์ย่อยยากนั่นเองค่ะ วิธีการนะคะก็ไม่ยากเลย เพียงแค่นำอัลมอนด์ดิบนะคะ ไปใส่ภาชนะ เทน้ำเปล่าลงไปให้ท่วมอัลมอนด์ค่ะ แล้วแช่ทิ้งไว้ข้ามคืน หลังจากนั้นก็เทน้ำออกในตอนเช้า ล้างอัลมอนด์ให้สะอาด แล้วจึงนำมารับประทานได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ แล้วกลับมาเจอกับอริน ดี ไอ วาย ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ